สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามานะฮะสำหรับวันนี้นะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับมาอัปเดตนะฮะรายการรถต่างๆที่ยังอยู่และเพิ่งขายไปก็มีนะครับผมคันไหนสถานะติดจองบ้างหรือเข้าใหม่บ้างมาชมวันนี้นะฮะสำหรับเริ่มตั้งแต่คันแรกนะฮะคันนี้ก็ยังอยู่นะครับสนใจหารถเข้าไร่เข้าสวนนะครับใช้งานนะครับประหยัดประหยัดดูแลง่ายๆก็ต้องเป็นตัวอีแตนนะฮะคันนี้ก็ยังอยู่นะครับสอบถามมาได้นะครับสำหรับคันนี้จะเป็นเข้าใหม่เมื่อวานนี้เองนะครับคันนี้จะเป็น นะฮะ Isuzu Dragon Power ปีนะฮะสองห้าสี่สี่นะครับคันนี้เป็นปีสองห้าสี่สี่หรือว่าปีสองพันหนึ่งเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะฮะเทอร์โบนะครับพวงมาลัย power นะครับสีสันรถสวยเกือบทั้งคันนะฮะเก็บสีให้เรียบร้อยนะสีสันสวยเกือบทั้งคันเลยนะฮะส่วนยางก็จะเป็นยางดีสโตนยางดีแม็กเป็นลาย บี บี เอส นะครับแต่แม็ก นะอาจจะไม่สวยนะฮะไปตั้งไปทำสีใหม่เพราะเขาน่าจะ เจ้าของรถน่าจะใช้แค่แปรงสีทานะครับลายแม็กก็จะไม่สวยเดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดเจาะจงกันอีกทีนึงนะฮะ นะเดี๋ยวผมจะรีวิวแบบละเอียดวันนี้ขออัปเดตก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนลอนกระบะพวกนี้สวยหมดนะฮะลอนกระบะสวยอาจจะไม่มีแม็กไลเนอร์นะครับนะคันนี้ยังไม่มีแม็กไลเนอร์อันนี้ล็อกนะฮะ คันนี้เป็นพวงมาลัย power ด้วยนะครับนะฮะ คันนี้เป็น power ภาษีไม่ขาด สำหรับคันนี้นะครับผมนะฮะ ถ้าลูกค้านะครับเอานะฮะผมมีสองราคาก็คือ ตามนี้นะฮะลูกค้าไปเปลี่ยนของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เอานะฮะราคาก็แสนเก้าพันบาทนะฮะ ได้ปีสองพันหนึ่งนะฮะแต่ถ้าลูกค้าอยากได้แม็กไลเนอร์ก็เพิ่มตังอีก ห้าพัน บาทนะครับผมเพิ่มตังอีก ห้าพัน บาทก็ได้แม็กไลเนอร์นะฮะ อ่าสนใจคันนี้ ถ้าเอาสภาพนี้ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทถ้าบวกแม็กไลเนอร์อีกก็ประมาณ ห้าพัน นะฮะสำหรับคันนี้ก็ เก็บสีรายละเอียดหัวตัวหัวเก๋งหมดแล้วนะครับคันนี้ก็พร้อมใช้งานพร้อมบรรทุกเลยล้อกระทะผ่ายาง เอ็กซ์ ซี ดี ทู นะครับมีคอกอย่างดีมาตรฐานนะครับ คันนี้ก็ เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทภาษีไม่ขาดนะภาษีหกเจ็ดต่อให้เรียบร้อยนะฮะ อ่ะแล้วก็คันนี้นะฮะคันนี้ก็ยัง ไม่ได้อัปเดตอีกทีนึงอันนี้เล่มมาแล้วเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นป้ายอุดรนะครับป้ายทะเบียนอุดรก็ยังตกแต่งเพิ่มเติมผมก็หาวิธีตกแต่งนะฮะเพื่อความสวยงามนะฮะพวกนี้พวกไฟต่างๆลูกเล่นแล้วก็ ทำ กาดชุดข้างนะฮะดูมันดูลอยๆผมไม่ค่อยชอบนะฮะก็เลยจัดการ นะใส่ชุดนี้เข้าไปนะฮะซ้ายขวาแล้วก็มีปิดท้ายยังไม่เสร็จนะฮะพอเสร็จแล้วปุ๊บผมก็จะเอาไป ทำลายนะฮะติดลายก็คือพวกสติกเกอร์ลวดลายต่างๆให้นะครับเพิ่มเติมแล้วก็ราคาก็จะปรับลงเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะครับสำหรับคันนี้เดิมเคยตั้งอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นสี่พัน นะฮะเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมปรับราคาลงให้ นะฮะ สำหรับคันนี้นะฮะก็จะเป็น Toyota Vigo Champ ปี สองพัน สิบสี่ สิบห้า นะฮะคันนี้ก็จะเป็นภายในดำต่างๆคันนี้ลูกค้าจองแล้วเมื่อวานนะครับผมพอดีคันนี้เมื่อวานขี่กลับบ้านว่าจะไปถ่ายคลิปอยู่ที่บ้านนะฮะ พอดีลูกค้ามาโดยไม่ได้นัดนะฮะมาจากอุดรนะฮะ ก็เลยนัดดูกันที่บ้านไผ่นะฮะเพราะซึ่งบ้านแฟนผมอยู่ที่หนองสองห้องนะฮะคันนี้ติดจองแล้ว รอนะฮะรอเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆให้ลูกค้าอย่างเช่นพวกสติกเกอร์พวกนี้แล้วก็พวก เข้ารูปพวกนี้นะครับนะฮะก็มีรายละเอียดอันไหนที่พอทำให้ลูกค้าได้ก็จะทำคันนี้ติดจองแล้วรอเรื่องงามยามดีอาทิตย์หน้านะครับไปส่งลูกค้านะครับ สำหรับคันนี้ท่านใดที่ อยากได้เอาไปใช้นะฮะเอาไปขี่เล่นนะฮะก็สอบถามมาได้คันนี้ก็ก็ขายอยู่นะครับผมนะผมก็ใช้อยู่ตลอด นะฮะ มาดูเข้าใหม่อีกคันหนึ่งนะครับ มาดูคันนี้เข้าใหม่นะครับยังไม่ได้รีวิวยังไม่ได้พาชมนะฮะก็ยัง นะฮะ เพิ่งเข้ามานะครับก็เลยเพิ่งล้างนิดๆหน่อยๆยังไม่ได้ล้างคันนี้ก็จะเป็น Vigo ปี สองพันแปด นะครับเข้าใหม่เลยเลขแคสซี่หลังนะครับ ปี สองพันแปด เลขแคสซี่หลังนะครับคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับผมเจ้าของมือเดียวเลยนะครับ แม็กเดิมนะฮะแต่ก็จะเป็นล้อยางใหญ่หน่อยนะครับล้อมีขี้เกลือนิดหน่อยยางหลังก็จะเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ นะฮะอันนี้ยังไม่ได้ล้างดีนะครับเดี๋ยวเราจะ ค่อยๆล้างทำความสะอาด ชงขึ้นมาให้มันสวยนะครับ แล้วก็ยางหน้าอาจจะ ปีต่ำหน่อยนะฮะยางหน้าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ยางหน้าเป็นปี สองพันสิบเจ็ด ก็ยังใช้งานได้อยู่แต่ว่าผมจะเปลี่ยนคู่หน้าใหม่ให้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะ ก็ยางก็หายห่วงได้เลยใช้ไปอีก สี่ห้า ปีได้เลยนะครับ รถยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะฮะภายในก็จะประมาณนี้นะครับ ภายในก็จะประมาณนี้เป็นรุ่น E นะครับ เบาะสวยนะครับผมอาจจะมีตำหนินิดหน่อยตรงนี้นะครับขึ้นลงนะครับคันนี้ กุญแจครบทุกดอกนะครับสามดอกเลยรวมทั้งกุญแจสำรองเป็นกุญแจแท้ทั้งหมดนะครับ อ่าส่วนเลขไมล์คันนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น นะสติกเกอร์ไมล์ยังเหลือนะครับนะฮะ คันนี้ค่อนข้างเดิมมากนะฮะเนี่ยสติกเกอร์โตโยต้าตัวนั้นก็ยังอยู่นะครับ warranty นะครับผม อันนี้เดิมนะฮะเดิมคลิปเลยนะครับ นี่ครับให้ดูแล้วก็จะมีกันชนท้ายใส่ให้นะครับอันนี้จะมีกันชนท้ายใส่ให้ด้วย นะ เดิมจากลูกค้ามาไม่เคยใส่ กันชนมาเลยนะฮะก็จะมีริ้วรอยเดี๋ยวเราขัดเงาดูนะฮะว่าจุดไหนที่จะต้องเก็บตอนนี้ไม่สามารถตีได้นะครับเดี๋ยวจะล้างก่อนแล้วก็ ทำการขัดสีดูก่อนนะฮะ อาจจะได้เก็บพวกอย่างพวกนี้นะครับ นี้นิดหน่อยกันชนหน้าอย่างนี้นะครับ อ่ะนี่ครับสติกเกอร์ warranty อาร์ ซี ไม่ขาดนะครับ อ่ะประมาณนี้สำหรับคันนี้นะครับปี สองพันแปด คร่าวๆราคาไม่เกิน สองแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับเดี๋ยวจะล้างทำความสะอาดแล้วก็ใส่กันชนท้ายพวกนี้ก็เปลี่ยนทิ้งนะฮะก็มีนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ชงทำความสะอาดภายในห้องเครื่อง ภายในห้องโดยสารให้นะฮะแล้วก็ติดคิ้วตัวนี้เพิ่มเติมให้ นะฮะคันนี้ เปลี่ยนยางหน้าด้วยแล้วก็เปลี่ยนของเหลวนะฮะอันนี้ก็แถมอยู่แล้วนะฮะสำหรับคันพวกนี้นะครับ ก็ประมาณ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน นะฮะรอ ดูก่อนนะครับว่า มันจะต้นทุนประมาณเท่าไหร่คร่าวๆประมาณนี้นะครับนะฮะ อ่ะนะครับ เรามีรถประมาณนี้นะครับยังไม่มีรถเข้ารถค่อนข้างหายากนะครับหาสภาพดีๆจะยากหน่อยนะครับ ก็สนใจคันไหนก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้าเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง อยากดูรถตัวจริงคันไหนนะครับรบกวนโทรสอบถามก่อนนะครับนัดก่อนจะได้ไม่เสียเวลานะครับ นะฮะ ถ้าท่านนะฮะอยากจะดูรถนะฮะ ก็ ไม่ติดนัดติดจองมาได้ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผมนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ขออัปเดตให้ดูว่ารถคันไหนที่สถานะติดจองแล้วเข้ามาใหม่บ้าง ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งทุกครั้งด้วยไม่งั้นจะไม่ทันรถใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ